ผมจำได้ ชาติที่แล้วผมได้ทำบาป แต่ทำดีช่วงสุดท้ายได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์
แม้จะพยายามหันหลังให้บาปกรรม แต่พลังแห่งบาปที่สั่งสมมาเป็น10 ปี ก็ยังคงดึงดูดชายหนุ่มให้กลับไปสู่เส้นทางเดิม เขาตามเพื่อนไปนั่งดื่มเหล้ากินเนื้อควายที่เพิ่งลักมา บริเวณหนองน้ำใหญ่ใต้ร่มไม้มืดทึบ เสียงหัวเราะและแก้วเหล้าดังก้องกังวาน แต่ในเงามืดกลับซ่อนชะตากรรมอันโหดร้าย เพื่อนคนหนึ่งลุกขึ้นถือท่อนไม้ฟาดลงอย่างแรงที่ก้านคอ ร่างเขาล้มลง แม้พยายามสู้ แต่ก็ไม่อาจต้านเพื่อนเก่าหกคนได้ ร่างไร้เรี่ยวแรงถูกยัดใส่กระสอบ มัดแน่น แล้วนำไปถ่วงน้ำ และแล้วลมหายใจสุดท้ายก็สิ้นลง วิญญาณของเขาหลุดออกจากร่างลอยขึ้นท่ามกลางความมืดเย็นของหนองน้ำเหลือเพียงกายที่จมสู่ก้นบึ้ง นี่คือกฎแห่งกรรม ไม่มีใครหลีกพ้นผลของการกระทำได้ ไม่ช้าก็เร็ว ทุกสิ่งย่อมย้อนคืนมาหาผู้ก่อเสมอ
เมื่อวิญญาณหลุดออกจากร่าง ชายหนุ่มยังไม่รู้เลยว่าตัวเองได้สิ้นชีวิตแล้ว เขาเดินกลับไปบ้านเหมือนทุกคืน เข้าไปนอนบนเสื่ออย่างเคย แต่แท้จริงแล้วไม่มีใครมองเห็น ไม่มีใครได้ยิน เสมือนเป็นเพียงเงาที่ล่องลอยอยู่ในโลกมนุษย์ เวลาผ่านไปหลายวัน ครอบครัวเริ่มสงสัยว่าทำไมพ่อไม่กลับมา พวกเขาจึงออกตามหา ร้องเรียกตามทุ่งนา ตามลานบ้าน จนในที่สุด ชาวบ้านก็พบศพลอยขึ้นมาจากหนองน้ำ ทุกคนต่างตกใจ เสียงร่ำไห้ดังไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านช่วยกันนำร่างขึ้นมา ประกอบพิธีเผาตามประเพณี ท่ามกลางเปลวไฟที่ลุกโชน ทุกคนต่างได้เรียนรู้ถึงสัจธรรมแห่งชีวิต ไม่มีใครหนีพ้นกรรมที่ตนก่อไว้ได้ บาปย่อมตามทันเสมอ